ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณในฐานะประธานวิปรัฐบาลนะครับ ท่านประธานอาจจะรอไปสักครู่หนึ่งแต่ว่า ถ้ามันจะล่มก็ดี จะได้เปิดเผยว่าใครที่ไม่อยู่ในห้องประชุมสภา ที่ผมได้บอกสื่อมวลชนไปว่าผมจะได้เปิดเผยรายชื่อทั้งหมด ว่าใครไม่แสดงตนไม่อยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยประชาชนจะได้ทราบครับ ว่าพวกขี้เกียจสันหลังยาวเป็นใครบ้างสมัยหน้าจะไม่ต้องเลือกกลับเข้ามาในสภาอีกนะครับเป็นความรับผิดชอบท่านรอสักครู่แล้วก็ปิดแล้วผมขอรายชื่อทั้งหมดนะครับที่คนที่ไม่อยู่ในห้องประชุมสภาเดี๋ยวจะลงไปแถลงข่าวว่ามีใครบ้างที่ไม่เป็นองค์ประชุมแล้วก็ไม่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็จะรู้ว่าใครขี้เกียจสันหลังยาวครับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ต้องจ่ายเงินเดือนท่านเดือนละเป็นแสนแต่ไม่ยอมทำหน้าที่จะได้รู้ นะฮะเปิดเผยไปงั้นไม่รู้จักแล้วครับใครเป็นใคร ถ้าท่านรอสมควรแล้วก็ปิดก็ไม่ควรปิดให้มันล่มไปเลยครับจะได้เปิดเผยว่าใครบ้างที่ไปอยู่ในที่ประชุมสภาแห่งนี้ครับขอบคุณครับ